ยายชมบรรยากาศข้างบ้านคือเก่าจ้า สวัสดีค่ะ ปลูกน้ำปลูกต้นไม้ใส่กระถาง สิประมาณนี้ล่ะค่ะชอบ ยายชมบรรยากาศข้างบ้านคือเก่าจ้า สวัสดีค่ะ อากาศข้างบ้านพี่น้อง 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 ปลูกไว้ ยางชม ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยสดชื่นข้างบ้าน มาปลูกไปเลยค่ะใบมัน สีดน้ำล้างออกเด้อค่ะเด้อ ชอบปลูก ต้นแบบใบเขียวๆบรรยากาศสดชื่นดี ข้างๆบ้านเด้อค่ะเด้อมักชอบปลูก แต่ว่า ปลูกต้นไม้ในกระถางมันต้องรดน้ำ3 มื้อรดเทื่อหนึ่งก็ได้นะคะเนาะประหยัดจักหน่อย เบิ่งวิ เป็นดอกให้เบิ่ง ก็เป็นเพลี้ยแล้วก็อย่าฉีดยาเด้อค่ะเด้อ ฉีดน้ำล้างออกเลยคันต้นใบไม้เพิ่นเป็นเพลี้ยหลายๆหน้านี้ ยายชมบรรยากาศข้างบ้านคือเก่าจ้า สวัสดีค่ะ แต่ว่า ปลูกต้นไม้ในกระถางมันต้องรดน้ำ3 มื้อรดเทื่อหนึ่งก็ได้นะคะเนาะประหยัดจักหน่อย เบิ่ง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ มารดน้ำต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อรดน้ำต้นไม้ตรงนี้มันบ่ถูกฝน เมื่อคืนฝนตก ต้นไม้เนาะค่ะเนาะมีแต่เพาะเองเด้อค่ะเด้อ ซื้อแต่กระถางเบี้ยน้อยๆมักมาเพาะมาแฝนไว้ สวยๆงามๆบรรยากาศ พันธุ์แบบใบเขียวๆนี่สวยค่ะร่มรื่น ต้นไม้เนาะค่ะเนาะมีแต่เพาะเองเด้อค่ะเด้อ ซื้อแต่กระถางเบี้ยน้อยๆมักมาเพาะมาแฝนไว้ สวยๆงามๆ บรรยากาศเพิ่นแล้วก็ดูแลเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่เป็นเพีย จักน้อยมันออกขาวๆนั่นใส่ ฉีดน้ำเลยค่ะฉีดน้ำล้างออกเลยใบเพิ่นสีเขียวสวย ใบไม้เพิ่นจะออกเขียวๆรดน้ำให้ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นก็ พันธุ์แบบใบเขียวๆนี่สวยค่ะร่มรื่น ที่รดน้ำ ปลูกไว้ ย่างชม ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยสดชื่นข้างบ้าน มาปลูก ชอบปลูก ต้นแบบใบเขียวๆบรรยากาศสดชื่นดี ข้างๆบ้านเด้อค่ะเด้อมักชอบปลูก ไปเลยค่ะใบมัน ฉีดน้ำล้างออกเด้อค่ะเด้อ ต้นไม้เนาะค่ะเนาะมีแต่เพาะเองเด้อค่ะเด้อ ซื้อแต่กระถางเบี้ยน้อยๆมักมาเพาะมาแฝนไว้ สวยๆงามๆบรรยากาศใส่กระถางพี่น้องต้องรดน้ำเพิ่น ปลูกใส่กระถางมันบ่ถืกฝนเนาะค่ะเนาะต้องรดน้ำ3 วันรดทีก็ได้ค่ะ ที่รดน้ำ แต่ว่า ปลูกต้นไม้ในกระถางมันต้องรดน้ำ3 มื้อรดเทื่อหนึ่งก็ได้นะคะเนาะประหยัดจักหน่อย เบิ่ง เดี๋ยวอากาศหนาวเย็นเพิ่นก็สิมีดอกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะหอมยามมื้อแลงยามมื้อเช้าต้นวาสนา สิเป็นดอกทุกปีเด้อค่ะเด้อ หน้านี้มันสิมีฝุ่นจักหน่อยจับใบมัน ขอบคุณได้หลายเด้อค่ะเด้อที่มาส่งกำลังใจให้ รดน้ำต้นไม้เด้อค่ะเด้อ รดน้ำต้น สวัสดีค่ะ มื้อนี้ มารดน้ำต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อ รดน้ำต้นไม้ ตรงนี้มันบ่ถืกฝน เมื่อคืนฝนตก สวัสดีค่ะ มื้อนี้ มารดน้ำต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อ รดน้ำต้นไม้ ตรงนี้มันบ่ถืกฝน เมื่อคืนฝนตก ต้นไม้เนาะค่ะเนาะ มีแต่เพาะเองเด้อค่ะเด้อ ซื้อแต่กระถางเบี้ยน้อยๆ มักมาเพาะมาแขวนไว้ สวยๆ งามๆ บรรยากาศข้างบ้านพี่น้อง ต้นไม้เนาะค่ะเนาะ มีแต่เพาะเองเด้อค่ะเด้อ ซื้อแต่กระถางเบี้ยน้อยๆ มักมาเพาะมาแขวนไว้ สวยๆ งามๆ บรรยากาศใส่กระถางพี่น้อง ต้องรดน้ำเพิ่น ปลูกใส่กระถางมันบ่ถืกฝนเนาะค่ะเนาะ ต้องรดน้ำ 3 วันรดทีก็ได้ค่ะ ไปเลยค่ะ ใบมัน สีดน้ำล้างออกเด้อค่ะเด้อ ไปเลยค่ะ ใบมัน สีดน้ำล้างออกเด้อค่ะเด้อ ยายชมบรรยากาศข้างบ้านคือเก่าจ้า สวัสดีค่ะ พันธุ์แบบใบเขียวๆ นี่สวยค่ะ ร่มรื่น หน้านี้มันสิมีฝุ่นจักหน่อยจับใบมัน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่มาส่งกำลังใจให้ เดี๋ยวอากาศหนาวเย็นเพิ่นก็สิมีดอกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ หอมยามมื้อแลงยามมื้อเช้า ต้นวาสนา สิเป็นดอกทุกปีเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวอากาศหนาวเย็นเพิ่นก็สิมีดอกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ หอมยามมื้อแลงยามมื้อเช้า ต้นวาสนา สิเป็นดอกทุกปีเด้อค่ะเด้อ ชอบปลูกต้นแบบใบเขียวๆ บรรยากาศสดชื่นดี ข้างๆ บ้านเด้อค่ะเด้อ มักชอบปลูก หน้านี้มันสิมีฝุ่นจักหน่อยจับใบมัน ขอบคุณได้หลายเด้อค่ะเด้อที่มาส่งกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ มารดน้ำต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อ รดน้ำต้นไม้ ตรงนี้มันบ่ถืกฝน เมื่อคืนฝนตก ไปเลยค่ะ ใบมัน สีดน้ำล้างออกเด้อค่ะเด้อ ไปเลยค่ะ ใบมัน สีดน้ำล้างออกเด้อค่ะเด้อ ยายชมบรรยากาศข้างบ้านคือเก่าจ้า สวัสดีค่ะ ยายชมบรรยากาศข้างบ้านคือเก่าจ้า